เรื่องบางเรื่องอ่ะมันอาจจะต้องหาข้อมูลก่อน
อืม
อย่าคิดในมุมเราอย่างเดียว ต้อง
อืม
ครับ
ฟังคนอื่นด้วย
อืม
คนที่จะมาเสียเงินให้กับเรา
อา
จริง ๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับคนที่จะทำร้านอาหารเนี่ยต้องแยกให้ออกระหว่างความคิดเห็นกับข้อเท็จจริง
ครับ อา
อืมอ่ะมันต่างกันไงอ่ะ
มันต่างกันต่างกันเพราะว่าถ้าวันนี้ผมทำอาหารมาแบบเหมือนมาเอามาให้กินกันวันนี้โดยที่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของร้านอาหารนะ
<chuckles> อา
อืม
ครับ
แล้วแบบเหมือนแบบใหม่บอกว่าเฮ้ยอร่อยมากเลยแบบพี่เปิดร้านเลย
อา ครับ <chuckles>
นี่คืออะไร
อืม
ความคิดเห็น
ความคิดเห็น
พอเห็น
เฮ้ยมันดูน่ากินว่ะมันน่าจะเปิดร้านได้
อา
อืม
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงคือเปิดที่ไหนอะ เปิดยังไงอะเปิดรูป
อืม
อืม
แบบไหนอะอย่างตอนเรามาเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยคือด้วยข้าวหน้าเนื้อมันกินที่ไหนก็ได้อะถูกปะ
อืม
มันสั่ง Delivery ก็ได้ยอด Delivery เราแม่งดีมากเลยอะแต่เรา
อืม
อืม
เปิดร้านมาซะใหญ่ซะโตเลยอะเปิดสาขาที่ปีดียี่สิบหกเฮ้ยร้านมันได้เนี่ยเข้าจากหน้าปากซอยไปนิดเดียวเองเดี๋ยวดึง
ครับ
อ่าอ่า
คนเดี๋ยวทำโฆษณานู่นนี่นั่น
อืมอืม
ครับ
ไม่มีคนเข้าเลยครับเปิดมาตอนแรกจนตอนหลังเราเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าข้าวหน้าเนื้อมันกินที่ไหนก็ได้ยอมรับข้อแรกซึ่งตอนหลังเราก็แบบเหมือนไม่ต้องเปิดร้านใหญ่ละเราเปิดร้านเล็กกิน
ครับ
turnover สูงๆทำร้านให้เห็นเด่นชัดสิ่งที่การทำร้านอาหารที่แบบเหมือนแบบต้องชัดเจนเลยก็คือว่าคนต้องรู้ว่าคุณขายอะไรผมไปออกบูธอะ
ครับ อา
อืม
ครับ
ถ้าเห็นบูธผมอะคุณเดินมาสิบเมตรไม่รู้ว่าผมขายอะไรนี่
อืม
ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
อืม
คนต้องเข้าใจว่าเราขายอะไร
อืม
ครับ
นี่คือแบบเหมือนมาโจทย์สำคัญเลยที่แบบเหมือนเมื่อก่อนที่ทำร้านอาหาร
แล้วพี่รู้ได้ยังไงว่าต้องทำอย่างงี้ <chuckles> อ๋อ <laughs>
เผาเงินไปก่อนครับแล้วก็